สวัสดีท่านผู้ชม FC ผมสวัสดียามบ่ายครับบ่าย2 โมงครับวันนี้ก็อยู่ที่บ่อทรายหนองสแกนะครับ ก็เมื่อเช้าไปถ่ายคลิปหว่านแหกับน้องๆมานะครับก็มีเวลานิดหน่อยก็เลยมาช่วงนี้หน่อยครับก็เดี๋ยวจะตกปลาด้วยคันชิงหลิวครับหมายนี้ผมมาตกหลายวันแล้วปลาไม่กินครับเนื่องจากน้ำมันขุ่นฝนมันตกนะครับแล้วก็เป็นน้ำฝนด้วยปลากินเหยื่อยากมากเลยครับก็ มาลองกัน <laughs> มันจะต้องกินสักวันนะผมว่านะก็เป็นเหยื่อของมงคลชาแนลนะครับผม แต่ว่าขี่ไปขี่มากระป๋องผสมเหยื่อผมหล่นหายไปแล้วนะเดี๋ยวหาแก้วน้ำมาแถวนี้แล้วนะครับข้างล่างนี่ครับนี่เจอแล้ว ได้ละ พาลงไปกัน แก้วหาแถวนี้ป่องหายก็สมน้ำใช้ได้ดีนะเหยื่อนะครับผม ไม่มีอะไรมากก็ไม่ได้เอากล้องมาซูมทุ่นนะ เอาง่ายๆครับวันนี้ ง่ายๆนะเวลานี้ จะมีเวลาตกแค่1 ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้บ่าย2 โมง 2 โมงเท่าไหร่ พกกระเป๋าจนเคย โอ้ย3 โมงเป๊ะเลย <laughs> 3 โมงเป๊ะเลยนะครับ1 ชั่วโมงนะถึง4 โมงดูครับ1 ชั่วโมงจะได้ปลาหรือเปล่า ที่ผ่านมาไม่ได้เลย <laughs> วันนี้จะได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่การตกมา3 วันแล้วนะครับ วางก็แวะมานิดหน่อยแวะมานิดหน่อยก็ปลาไม่กินสักชั่วโมงปลาไม่กินผมก็ไปละอย่างเงี้ย ตรงหมายเนี้ยคือ คนหว่านแหเยอะมากนะครับแล้วก็น้ำลึกมากนะครับตรงนี้ผมทำไว้เองนะ กะว่าไม่มีใครมาหว่านแหได้ เพราะเขาจะหว่านกันโดยรอบเลย หมายนี้น่าจะปลอดภัยสุดละ แต่ปัญหาอย่างคือปลากายเยอะมากนะครับ ปลากายกวน เบ็ดพันแกะเบ็ดแป๊บนึง ก็ฝนตกทุกวันนะครับมีวันนี้ยังไม่ตกนะครับไม่รู้จะตกหรือเปล่าคืนนี้ ปัญหาของนักตกปลาฝนตกแล้วปลาไม่กินเบ็ด ใส่ก้อนใหญ่ๆไว้ก่อนไม้แรก ไม้แรกใส่ก้อนใหญ่ๆไว้ก่อน ไปครับ ไม่ได้สุ่มทุ่นให้ดูนะครับขออภัยด้วย จุ๊บเฮ้ยมีปลาตอดครับไม้แรกมีปลาตอดแต่ไม่ได้ตัว เฮ้ยวันนี้แววดีเว้ยหลังจากที่ ฝ่าแดดฝ่าฝนมาหลายวันนะครับ ไม้สอง ขอแค่มีปลาแค่นั้นนะครับทุกทีไม่มีปลา โอ้โหโถ่เอ้ย เหยื่อหกหมดเลย ไม่ได้ปลาด้วยเหยื่อหกด้วย ถอนโดนจนได้ครับผมอย่างนี้เรามานาน นี่ ตะเพียนครับมาแล้วเย้ แหมพอไม่ครบนี่นะได้ป่าครับเกี่ยวกล้องมาครบนี่ปลาไม่กิน แต้มแรกมาแล้ว ชึบสบายสบายกันไป เยอะปลากินงี้ค่อยน่าตกหน่อย เหยื่อก็ <laughs> ดันล่นไป เฮ้ย ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอนะครับเหยื่อ นี่ก็ประมาณ4 ขีดนะครับพอแล้ว ก็ชิงหลิวใช้ไม่เปลือง เอาเลยครับ ปลาอะไรเฮ้ยยังไวครับ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ขอช้อนหน่อย ปึ๊บช้อน <laughs> ไม่ต้องช้อนแล้วมั้ง อ่ะ ช้อนทำไม โอ้เกี่ยวครับตัวนี้เกี่ยวมา นะครับ ปลามันจะตายเกี่ยวมาโอเคตัวที่2ตัวใหญ่ขึ้นนะครับจับเลย ไทยนี้ยกได้สักตัว เราก็จะช้อนโชว์หน่อย จมโอ้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนี่ มาครับ เข้าปากทุกตัว โอ้เข้าเสื้อด้วยติดเสื้อด้วย เข้าปากครับผม มาแล้วตัวนี้ตัวผู้นะช่วงนี้ปลาตัวเมียทันท้องนะมันไม่ค่อยกินเบ็ดหรอก เพราะว่าไข่มันเต็มท้องครับตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับกินนะครับ ท่านผู้ชมกล้องแบตหมดตอนไหนก็ไม่รู้คุยอยู่คนเดียว นี่ครับไฟกับพี่ไปติดแล้วแบตหมดนะครับแล้วก็ได้ตัวสุดท้ายมาแล้วนะ อยู่นี่ครับเกี่ยวไว้อยู่ ตัวสุดท้ายนะครับนี่ตะเพียนตัวเดิมนะ ตัวเท่าเดิมไม่ใช่ตัวเดิม ตัวเท่าเดิมนะ เป็นตัวผู้นะผมดูแล้วนะพอจับแล้วน้ำเชื้อปิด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  นะครับก็ในนี้ มี5ตัวครึ่งชั่วโมงแรกนะครับได้มา5ตัวหลังจากครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้อีกเลยนะครับเงียบกริบเลยครับนี่5ตัว วางตักเลยกันใช้มือถือท้ายนะนี่ครับ ก็ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะตัวประมาณ2ขีดนะครับ นี่ครับได้อยู่ประมาณ1โลครับ4 6ตัวนี้นะ ภายใน1ชั่วโมงนะครับเลยนะครับชั่วโมงกว่าๆนิดนึงชั่วโมง3นาที4นาทีก็ได้มาประมาณ6ตัวนะครับหลังจากครึ่งชั่วโมงไปมันเงียบไปเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็มาทดสอบเหยื่ออีกแล้วนะครับกับเหยื่อมงคล Channel นะครับก็จำหน่ายเป็นถุงอย่างเงี้ยยังไม่มีแพ็กเกจขายทางออนไลน์นะขายทางคนใกล้ๆนี่แหละนะครับกิโลละ40 บาทใส่น้ำพร้อมตกได้เลยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับสำหรับคนใกล้นะครับ ออนไลน์ยังหาแพ็กเกจไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นออนไลน์ก็จะเป็น9ขีดนะครับเพื่อจะไม่ให้เกินกิโลนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นิดๆหน่อยๆครับถ่ายให้ดูหมายนี้ปลากายเยอะนะครับกวนนะครับกวนมากเลยนะครับก็ยังได้ตัวนะครับ